ก็คือจะเป็นซิลิโคนนะคะ ซิลิโคน แล้วก็ตัวโลหะนะคะ เป็นอลูมิเนียมเหมือนกัน ยาวมาถึงข้างล่างนี้นะคะ ข้อดีอันนึงถ้าใครที่จะใช้ถักไหมผ้ายืดนะ เวลาหนิง เอ่อทำวิดีโอสอนถักนะคะ หนิงจะไม่ค่อยถักอย่างนี้นะ ไม่ค่อยจับแบบนี้นะคะ หนิงจะใช้วิธีการกำแบบนี้นะคะ ข้อดีของเขาเนี่ยก็คือตรงเนี้ย เราจะไม่เจ็บนะคะ มันจะไม่ทิ่มมือเรานะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโลหะนะคะ ถักนานๆนะคะ มันจะจิ้มมือแล้วมันจะด้านนะทุกคน แต่ก่อนจะด้านมันจะช้ำก่อน มันจะแดงๆนะคะ แล้วก็เจ็บ อันนี้แบบว่าโดนมาแล้วนะคะ เออ อันนี้ข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือว่าเราถักแล้วเรางัดอย่างเงี้ย มันจะไม่หักนะคะ มันจะทนมาก แล้วถ้าหากว่าเราถักแล้วเป็นคนถักแน่นนะทุกคน แล้วก็ดึงดึงดึงเงี้ย โอกาสที่เขาจะเลื่อนออกมาจาก จากปลอกเขาว่ามันมีนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่เอ่อ กาวอะไรมาให้นะคะ เพราะมันใส่ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ ก็เราก็สามารถที่จะปักเขาลงไปกับพื้นเนี่ย แล้วก็ดันนะคะ ดันให้เขาเข้าไปอยู่ที่เดิมได้เลยนะคะ ที่มันเลื่อนอย่างเงี้ย เพราะว่าความหนืดนะ แล้วก็ใช้แรงดึงเยอะนะคะ แต่ถ้าไปถักไหมพวก เอ่อ คอตตอนเกาหลี คอตตอนเพอร์นี้ไม่มีปัญหานะคะ ใช้กับสลับได้ด้วยนะคะ แล้วก็ไหม พี เอ็น ก็ใช้ได้นะคะ ชื่อแปลกๆพวกนี้นะทุกคน เป็นสินค้าของที่ร้านทั้งหมดนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ ตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะคะ บ้านดำ <laughs> แต่ถ้าแบบบ้านส้มก็คือ ดูในปักหมุดเลยค่ะ ปัก หนึ่งร้อยยี่สิบ อย่างนะคะ ในนั้น ขนาดต่อมานะคะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็คือ ห้าจุดห้า มิลทุกคน คุณลักษณะเหมือนเดิมค่ะ เหมือนกัน ก็คือตัวด้าม เอ่อ อลูมิเนียมนะ ยาวจนถึง เอ่อ ปลอกซิลิโคนข้างล่างนะคะ จับกระชับมือนะคะ ตัวนี้ จับถักแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็กำแบบนี้ถักได้ไม่เจ็บ ไม่เจ็บตรงนี้นะคะ ไม่เจ็บท้อง ท้องฝ่ามือนะคะ อืม ใช้กับเข็ม เออ ใช้กับไหม สองจุดห้า มิลได้นะทุกคน กรณีที่แบบว่าเราอยากได้งานรวมๆนะคะ แล้วก็ สาม มิล สามจุดห้า มิล เอ่อ ใช้กับ เอ่อ ไหมผ้ายืดนะคะ สิบ มิล ยี่สิบ มิลได้ บางท่านอาจจะแบบอยากได้แน่นปึกนะคะ ใช้กับไหมผ้ายืด สามสิบ มิลได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่มันก็จะคือต้องใช้แรงดึงเยอะนะทุกคน ตัวนี้นะคะ มีขายแยกนะ เมื่อกี้ก็ลืมบอกราคา ห้า มิลกับ ห้าจุดห้า มิลเนี่ย ราคา ห้าสิบห้า บาทนะคะ อ่ะ กรณีที่แบบว่า เออ ฉันจะถักกระเป๋าแค่ใบเดียว อยากได้ลายนี้ซะด้วย แล้วหนิงก็ดันสอน ใน YouTube อ่ะ พูดไปแล้ว สอนถักนะคะ เอ่อ ด้วยไหมผ้ายืด แล้วก็ใช้เข็ม ห้าจุดห้า มิลอะไรอย่างเงี้ย อยากให้ได้ขนาดเท่าวิดีโอเป๊ะนะคะ ก็มาเลือกซื้อกันได้นะคะ หรือถ้าไม่แน่ใจเลยอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถถามได้นะคะว่าใช้ เอ่อ เข็มขนาดเท่าไหร่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะ เออ จริงๆทุกขนาดที่หนิงรีวิวนะคะ มีวิดีโอสอนถักนะคะ NingSiri Crochet ค่ะทุกคน เพื่อนๆที่อยู่มานานนะคะ จะรู้นะว่าไปดูที่ไหน อ่า พักแป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีคุณ พี่ออนิว น้อง เอ็น โอ อี วาย นะคะ ไม่ ไม่กล้าสะกด สวัสดีคุณ ภูสินคุณสุว รัตดานะคะ แล้วก็คุณอาซี คุณวา คุณ คุณสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สามารถเคาะหน้าจอนะคะ หัวใจลอยได้นะคะ คือเป็นการกดถูกใจนะคะ ขอบคุณนะคะ เคาะได้นะคะ เหลือเบอร์สุดท้าย <laughs> เบอร์สุดท้ายของชุดเข็มเก้าขนาดนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นเบอร์หก หกมิลนะทุกคน หกมิลนะคะ ด้ามที่ซื้อไปเนี่ยอาจจะไม่ใช่สีนี้นะทุกคน อย่างที่บอกนะ ใครแบบว่าไม่ชอบสีไหนไม่ถูกกับสีไหนอะไรอย่างเงี้ย แจ้งได้นะคะ แจ้งได้เลย จะได้หลีกเลี่ยงให้นะคะ โอเค เรามา <laughs> รีวิวต่อนะคะ ใช้กับไหมตั้งแต่ สามจุดห้า มิลนะคะ ไหม เจ็ด มิล ไหม สิบ มิล ไหม ยี่สิบ มิล เป็นที่เป็นผ้ายืดนะคะ แล้วก็ สามสิบ มิลได้นะคะ ก็ ตัวงานนะคะ ก็คือจะมีความแน่นนะคะ สำหรับไหมที่เป็นผ้ายืดนะคะ ยกเว้นไหม สิบ มิลเนี่ย มันก็จะคือได้งานหลวมทุกคน แล้วก็ตัวนี้นะคะ ถักหมวกถักผ้าพันคอได้นะคะ เราก็เลือกเลือกงานเอานะคะว่า เออเลือกไหมมานะคะ ให้มันแมทกับตัว อุ๊ย ตัวเข็มของเรานะคะ เออหนิงเคยเอาไปถักเป็น เป็นหมวกนะคะ กับ เอ่อ ไหมที่เอามาประกบกันนะทุกคน บางที เอ่อ เราชอบ เราชอบถัก ไหมขนแกะใช่ไหม ขนแกะที่มันเป็นเส้นเล็กๆอ่ะ พองๆฟูๆอย่างนั้นอ่ะ แล้วเวลาถักก็คือบางทีเรามองไม่เห็นหลักเขาเลยใช่ไหมคะ เราก็ไปประกบกับไหมที่เป็นเส้น สองจุดห้า มิลอะไรเงี้ย พอใช้ หก มิลนะทุกคน มันถักม่วนนะคะ ถักสนุกสนานมากนะคะ เอ่อ ถ้าใช้ถัก เอ่อ ตุ๊กตา หนิงเคยถักตุ๊กตาจากอุด้งจัมโบ้นะคะ ก็ใช้ตัวเข็ม หก มิลนี่แหละค่ะในการถัก งานมันจะพอดีทุกคน คือพอเราใช้เข็มหัวใหญ่นะคะ กับไหมเนี่ย เวลาถักอ่ะ มันก็คือจะ ต้อง เขาเรียกอะไร ต้องเกี่ยวไหมเป็นปริมาณที่มากกว่าไหม ไอเข็มหัวเล็กใช่ไหมคะ ก็จะเปลืองไหมนะทุกคน แต่ว่า พอเราใช้ไปแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ความสะดวกกับความชอบของเรานะคะ ในการที่งานมันจะแน่นหรือหลวมอะไรเงี้ยเราก็เลือกเอานะ เอออย่างที่หนิงบอกนะไหมผ้ายืดเนี่ยมันถักกับ เข็มหกมิลได้นะคะ แต่ว่าเราก็ถักเจ็ด แปด เก้า สิบมิลได้ด้วยนะคะ ถึงสิบสองมิลนะคะ ไหมผ้ายืดที่ร้านอ่ะ มีสี่ขนาดนะคะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ มิลอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีตัวที่เป็น ไหมสำลีผ้ายืดใช่ไหมคะ ตัวนั้นน่ะใช้ตั้งแต่สิบ สิบสอง สิบห้า สิบแปด ยี่สิบ มิลอะไรเงี้ยถักได้นะคะ เร็วๆนี้นะ ก็จะเข้าหนาวแล้วใช่ไหม ก็จะต้องถักตัวเบาะรองนั่งนะคะ เบาะ เอ่อ เบาะเนี่ยจะถักปีละชิ้นสองชิ้นนะคะ เพราะว่าใช้ทั้งปี ถักแล้วมันทนทานใช้ทั้งปี ถักใหม่เพราะมันเก่าแค่นั้นเองนะคะ เอ่อ ไหมที่บอกเนี่ย ซื้อได้นะคะที่ร้านมีทุกอย่างที่พูดถึงนะคะ ชื่อไหมชื่อแปลกๆก็ตามนะ อาจจะแบบเออทำไมข้างนอกมันไม่มีแต่ร้านหนิงมีนะคะ ก็สามารถขอดูไหมนะคะ หรือว่าขอดูเข็มได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือตัวสุดท้ายขนาดใหญ่ที่สุดในชุดเข็มซิลิโคน เก้า ขนาดแล้วนะคะ ทีนี้ อ่าให้ดูนะคะ ใครสนใจซื้อเป็นชุดก็ซื้อเป็นชุดได้ ใครไม่สนใจซื้อเป็นชุดก็ซื้อเดี่ยวๆไปก่อนได้นะคะ แต่ว่าเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะคะ อาจจะแบบอยากลองอ่ะว่า เอ้ย เรายังไม่รู้เลย เรายังไม่เคยถักใช่ไหม เราก็ยังไม่รู้ว่าเราชอบนะคะ เราชอบ เอ่อ งานถักแบบไหน สไตล์ไหน บางคนชอบถักตุ๊กตานะ บางคนชอบถักหมวก บางคนชอบถักกระเป๋าอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็มาเลือกเข็มเลือกไหมให้เข้ากับงานนะคะ เอ่อ บางทีลูกค้านะคะ อาจชอบมาถามอะว่า ไม่รู้จะถักอะไรดีเป็นงานชิ้นแรกนะคะ อยาก อยากถักเรียนพื้นฐานอะไรอย่างนี้นะคะ บางทีหนิงก็รู้สึกว่าถ้าบางท่านเรียนพื้นฐานแล้วรู้สึกท้อก็มีนะ เพราะว่าเรียนพื้นฐานคือการเรียน หลายๆแบบหลายๆงานและอาจจะไม่ได้ชิ้นงานในวันนั้นใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเราสามารถเรียนกับวิดีโอได้นะ เรียนแบบออนไลน์ได้อย่างเงี้ยนะคะ มีความอดทนนะคะ หนิงก็จะถามเลยว่าชอบถักงานอะไร หรือว่าอยากได้งานอะไร บางคนก็อยากได้ผ้าพันคอเลย บางคนก็อยากได้หมวกเงี้ย เราก็จะมีลายมาตรฐานให้ใช่ไหมคะ ก็จะแนะนำไหม แนะนำลายที่ควรจะถักให้ แล้วก็แนะนำเข็มนะคะ และอุปกรณ์พื้นฐานทั้งหมดที่ควรมีนะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่แน่ใจอีกนะคะ ลงเรียนกันหนิงเลยค่ะ หนิงมีสอนพื้นฐานหนึ่ง สอง แล้วมีสอนถักกระเป๋าหรือตามใจคนถักอะไรเงี้ย ก็มีสอนตอนนี้มีสอนออนไลน์นะคะ แล้วก็สอนที่เชียงใหม่กับเชียงรายนะคะ ใครสนใจ ถามได้นะคะ <laughs> เข้า เข้าประเด็นเลยนะคะ ก็ ทีนี้ ใครอยากรู้ว่าคอร์สนั้นเรียนอะไรบ้างนะคะ ก็ ทักข้อความได้นะคะ สิบห้า นี้ก็มีสอนที่เชียงใหม่ สิบห้า สิบหก นะคะ ใครไปเที่ยวเชียงใหม่ทักได้นะ เพื่อจะมานั่งสังเกตการณ์ก่อนเรียนนะคะ ว่าเอ้ยเขาสอนอะไรกันนะคะ โอเค ใครมีคำถามนะคะ เกี่ยวกับไหมหรือว่ามีคำถามว่ามีมีเข็ม เออไม่ใช่ มีเกี่ยวกับเข็ม หรือเกี่ยวกับไหมที่มีอยู่ แล้วจะใช้เข็มเบอร์อะไรในชุดนี้นะคะ ใครสนใจซื้อเป็นชุด ซื้อเป็นชุดได้เลยนะคะ ไม่เสียนะคะทุกคน แล้วก็เขาค่อนข้างทนนะคะ ทนนานเลย ถ้าเราไม่ทำหายซะก่อนนะคะ หรือว่าทำตกรถแล้วหักไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตกรถรถเหยียบหักมีนะคะทุกคน ใครสนใจเบอร์อะไรนะคะ มันจะมี สอง สองจุดห้า สาม สามจุดห้า สี่ สี่จุดห้า ห้า ห้าจุดห้า แล้วก็หกมิลนะคะ หรือใครสงสัยว่า เอ้ย อันนี้มิลเท่านี้เทียบกับเข็มทองทับอะไรนะคะ เพราะว่ามีหลายท่านอะชอบถามถึงว่า อ่า ซื้อ ซื้อของไปแล้วอย่างเงี้ยก็บอกว่า เอ้ย ในวิดีโอบอกว่าใช้ห้ามิล พี่มีเบอร์ห้า แต่ว่าเบอร์ห้าของพี่คือ ห้าทับศูนย์ พอซื้อไปปุ๊บ อ้าว ทำไมมันถักมันไม่เหมือนในวิดีโอ มันได้เล็กกว่า หรือมันแน่นมากเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะบอกว่ามันเป็นความเข้าใจผิดนะทุกคน ตัวเข็มอะที่เป็นมิลอะมันจะไม่เท่ากับตัวไอ้ที่มันเป็นเข็มทองทับนะคะ ถ้าเข็มทองทับเนี่ย เอ่อ เช่นนะ ยกตัวอย่างนะ เอ่อ ห้าทับศูนย์เนี่ย อันเนี้ยเข้าใจผิดกันเยอะ บางทีบอกเออเบอร์ห้า เบอร์ห้า อย่างเงี้ย ทุกคนบอกอ๋อฉันมีเบอร์ห้า แต่เป็น ห้าทับศูนย์ เพราะว่า ห้าทับศูนย์ ทั่วๆไปนะ บ้านเราอ่ะ